นี่ก็ทุ่มกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพา วันนี้ยังมีพายุเข้าอีกนะ ทุกคนแบบแรงมากเลย เดี๋ยวจะเอาให้ดู เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวรอ เว้ย พายุมาอีกแล้วค่ะทุกคน ทุ่มกว่าแล้วนะคะ วันนี้วันศุกร์เนาะ ลิลลี่ก็อยากออกไปจากบ้านนี่ลมพัดแรงโอ้ลูกเอ้ย ออกไปไม่ได้หรอก นี่ ไปไม่ได้ อย่าไป เฮ้ย พัดปลิวเนี่ย นู่นน่ะ มาแล้ว โอ้ย โอ้ so schön.
Niedersachsen stürzt ein Mann von seinem Dach und stirbt. Hamburg erlebt gegen 5:30 Uhr den Scheitelpunkt einer sehr schweren Sturmflut.
Ja. Wasser.
Der Wasserstand am Fischmarkt erreicht am Morgen 3,75 Meter.
ปาด สวัสดีค่ะ จะไปซื้อของร้านอาเซียค่ะทุกคน เดี๋ยวพาดูแบบหลังพายุเนาะ ต้นไม้ล้มเต็มทาง เขาตัดไปแล้วแหละ ทำความสะอาดแล้วนะคะ เจอทุเรียนแช่แข็งค่ะ ลูกละ 42 ยูโร โอ้โห โอเคอยู่นะ แต่มันแช่แข็งนะ มันไม่ได้สดนะคะ ลูกละ 1,600 นู่น อันนี้ขนมจีนที่หนึ่งชอบนะคะ ขนมจีน เนี่ยเส้นที่หนึ่งชอบซื้อ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมนี่เส้นนี้ อันนี้เป็นเส้นหมี่นะคะ นี่เส้น โอ้พี่ไม้มาแล้ว พี่ไม้ปลาร้าตานางฟ้า ก็จะเป็นแช่แข็ง นี่ ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลา ลินดี้
Come here, come.
ลินดี้ ลินดี้ ว้า โอ้ย du bist eine นะลินดี้ ดู
Come here, come. Come here.
Ist denn da? Wer ist denn da? สวัสดีค่ะ เสียงเบาไหมเพราะหนิงใช้มือถือนะ ต้องขออภัยด้วยนะคะหนิงไม่ได้เสียบไมค์ด้วยแหละ เพราะว่าปกติแล้วคลิปเนี่ยจะใช้กล้องนะคะ Canon ตัวนี้นะคะ มันจะแบบไม่ต้องใช้ไมค์เสียงจะดังหน่อยนึงจะพยายามพูดเสียงดังๆหน่อยนะ พอดีว่าไปซื้อของกลับมานะคะ เดี๋ยวลูกสาวแวะมาหา เอาดอกไม้มาให้ด้วย ลูกสาวอุ้ยหอมมากเลย ดอกอะไรหอมหอมลูกสาวในช่างมาวันเกิดแม่เขานะคะ เมื่อวานเป็นวันเกิดแม่เขาเนาะ ก็เลยแวะ เขาก็จะแวะมาอย่างนี้แหละ นะ แวะมาแบบนี้แหละ ถ้าเขามาเราก็จะแวะมาหาพ่อแบบนี้นะคะ ดูเอาดอกไม้มาให้หนิงด้วย แล้วก็มี นี่ ของขวัญเอาของขวัญมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเปิดดู เมื่อวันสองวันก่อนนะคะ ลมแบบลมพายุเข้าเยอรมันนะ บางแถบบางเมืองนะคะ แบบ ฮัมบวกเมืองที่ลูกสาวอยู่อะแบบน้ำเหมือนแบบน้ำมันกระเพื่อมขึ้นมาเหมือนกับสึนามิอะแล้วเมืองเขาติดแม่น้ำด้วยนะติดแถบทางทะเลทางแถบนู้นด้วย เดี๋ยวน้ำใส่แป๊บนึงหมดแล้วไหม เกือบเอากุหลาบแช่น้ำอุ่น โอ้ยลูกสาวน่ารักจังเลย ดอก เดี๋ยวไปถามลูกก่อนดอกอะไรคะเนี่ย ดอก เนี่ยหอมหอม โอ้ยมันหอมเหมือนแบบน้ำหอมเลยอะ เดี๋ยวถามลูกก่อนว่าดอกอะไร น่ารัก แบบเนี้ย แม่เขาทำมาแบบเนี้ยเจอหนิงก็จะแบบ ก็จะเอาดอกไม้มาให้หนิงแบบนี้นะคะ พอดีว่าเมื่อวานเนี้ยเป็นวันเกิดของภรรยาเก่าในช่างเนาะแม่ของซีน่าเนี่ยนะ ก็ ที่จริงแล้วอ่ะหนิงจะต้องไป ทำกับข้าวให้ในวันเกิดนะคะ เพราะว่าแม่เขานัดหนิงไว้นะคะ แต่ว่าพอดี คุณหมอฟัน ที่ คือแม่ของลูกสาวเป็น ผู้ช่วยพยาบาลที่นู่นนะคะก็คือหมอคุณหมอใหญ่เขาเป็นโควิดก็เลยโทรมาบอกยกเลิกไม่ให้หนิงไป ก็คืองานวันเกิดเมื่อวานก็ยกเลิกก็คือไม่ได้จัดเลี้ยงแต่ตัวเขาก็ไม่ได้ติดหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เขาแบบ อยากป้องกันอยากแบบเผื่อเขามีความเสี่ยงที่ติดอะไรเงี้ยก็เลยยกเลิกเดี๋ยวซัมเมอร์นี่ก็ จะนัดหนิงใหม่ว่างั้น ก็เนี่ยค่ะ ลมพายุลมพัดแรงมากทุกคน แต่ว่าวันนี้ที่ออกไปก็คือมันค่อนข้างที่จะ ลมไม่แรงแล้วนะคะก็เลยชวนนายช่างออกไปซื้อของร้านอาเซียไปแวะร้านแขกด้วย ได้อันนี้รู้ไหม <laughs> อันนี้มัน2 กรัมนะคะกำลังจะแกะของขวัญ นี่ ดื้ออันนี้ผักชีลาว ผักชีลาวที่เยอรมันเรียกดื้อ กรัมเท่าไหร่รู้ไหมคะเนี่ยคือถ้าซื้ออยู่ในช็อปใกล้ๆบ้านเยอรมันนะทุกคนจะได้อยู่2 กิ่งอย่างเงี้ย ไม่ใช่สิ 2-3 ต้น 3-4 ต้น ประมาณ30 กว่าบาท อันนี้กำละ1 ยูโร37 บาท37 กว่าๆก็2 กำก็ เกือบ70 กว่าบาท74อยากกินแกงอ่อม คือแบบถ้าแบบไม่อยากซื้อส่วนใหญ่ถ้าแบบกำน้อยๆแล้วไม่คุ้ม <laughs> เอามาแกงก็ไม่ได้ต้องซื้อสัก10 กรัมถึงจะได้เท่านี้ เดี๋ยวมาแกะของขวัญก่อนว่าลูกสาวอะไรมาให้นะคะ เดี๋ยวแกะด้วยกัน เดี๋ยวลงคลิปขอบคุณทุกคนมากเลยที่เป็นห่วงนะคะได้ดูข่าวไหมมีข่าวออกที่ทางเมืองไทยไหมคะว่าพายุที่เยอรมันนะ พายุรุนแรงมาก บางทีต้นไม้ล้มทับบ้านอะ แล้วก็ล้มทับแบบขณะที่แบบมีรถยนต์เดินขับผ่านอะไรเงี้ยรถพังเสียหายเยอะเลยนะคะ หลังบ้านหนึ่งก็เดี๋ยวเอาไว้แบบ พรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวพาเดินออกไปดู หลังบ้านหนึ่งรั้วปลิวเลยอะ ลูกให้อะไรมา <laughs> น่ารักจังเลย ห่อน่ารักกระจุกกระจิก อุ้ยอะไร Happy Birthday อะไร ใครให้เนี่ย ลูกสาวให้เหรอ อ๋อวันเกิดนิ้งเมื่อกี้ลูกไม่ได้มาโอ้ให้วันเกิด <laughs> ลืมไปเลยว่าวันเกิดตัวเอง โอ้ยน่ารักจังเลยดูห่อ อะไรอยู่ข้างในคะ อันเดน อุ้ย เทียน <laughs> นึกว่าขนม เทียนค่ะทุกคน เทียนหอมอ่ะ อุ้ยหนิงก็ชอบ เทียนหอมมาก กลิ่นอะไรเนี่ยมันกินได้ไหม น่ารักจังเลย อะไรอีกข้างล่างเนี่ย โอ้ยมีอีก อ๋อฐานรอง อุ้ยลูกทำซะสวยเลยห่อซะสวยสีชมพูหวานแหวว อ๋ออันนี้ฐานรอง นี่อย่างนี้ โอ้โห <laughs> กาแฟแก้วหนึ่ง ชงกาแฟให้ช่างก่อนนะคะ อุ้ยลูกน่ารักจังเลยเอาดอกไม้มาให้ <laughs> โอ้ย ทำไมเป็น ไม่จุกไม่จ้าวอย่างนี้ล่ะจ๊ะ กะไป <laughs> ปลาร้าหนึ่งหมดอีกแล้วเอ้ยไม่ใช่ปลาร้าเอเนี่ยปลาร้าน้องพรเนี่ยค่ะมันจะหมดมันเหลืออีกครึ่งขวดพอดีไปซื้อมา4ขวดนะคะก็คือ ปลาร้าอย่างอื่นด้วยเนาะพันท้ายด้วยแต่อันนี้หนึ่งชอบมันอร่อยดีแล้วก็ราคาถูกกว่าอันอย่างอื่น2.75 ยูโร ขนมจีนที่หนึ่งชอบใช้นะคะเส้นนี้ ขนมจีนก็หมด ไปรอบนี้เลยซื้อมา3ห่อ ขึ้นราคาเป็น เกือบ2 ยูโรแล้วอะแต่ก่อนแค่ยูโรนิดๆนะ ไม่ใช่2 ยูโรเท่าไหร่ลืม อันนี้ก็ประมาณ ไม่ใช่ยูโร80หรือ2 ยูโรเท่าไหร่ ประมาณ80 บาทเนี่ยทุกคน เส้นเหนียวนุ่มดีมากเลยเส้นเล็กมากเลยนะคะของเวียดนาม ก็ ได้เห็ดเข็มทองซื้อไม่เยอะค่ะกะไปซื้อไอ้นี่แหละ ไปซื้อแผ่นปอเปี๊ยะเพราะว่าวันอังคารน่ะนี่จะสอน ทำปอเปี๊ยะ แล้วก็ได้น้ำปลาทิพรส ได้หน่อไม้ ในน้ำยะนางมา อันนี้3.75 ยูโร เกือบ160 บาทอะ150 กว่าบาทนะคะ น้ำปลาก็ขึ้นราคา <coughs> นี้เท่าไหร่ร้อยกว่าบาทนะ ขวดหนึ่ง นี่แหละไม่ได้อะไรเยอะ กลับไปซื้อปอเปี๊ยะเนี่ยเอาแผ่นปอเปี๊ยะไปแช่ไว้แล้วนะคะเพราะว่าต้องรีบใส่ตู้แช่แข็งเนาะ ก็วันอังคารจะสอนทำปอเปี๊ยะเด็ก เพราะว่าถ้าได้สอนก็ต้องแบบซื้อหนิงเหลืออยู่แค่ซองเดียวนะคะก็เลยแบบไปซื้อเพิ่มนะคะก็คือไปซื้อที่อีกเมืองนึงอะไกลออกไป18 กิโลเนาะก็เลยชวนนายช่างพอดีแบบ พายุมัน ไม่พัดแรงแล้วก็เลย นายช่างฝากปลาออกไปซื้อหน่อยแป๊บนึงอะไรเงี้ยก็ เดี๋ยวลูกสาวจะมาหาด้วยก็เลยรีบออกไปนะคะ ก็เนี่ยแหละก็เห็นตามทางต้นไม้ที่แบบเขาแบบเก็บทำความสะอาดอะไรแล้วก็มีแบบเศษต้นไม้ล้มอะไรเงี้ยเนาะอยู่ เขาแบบทำความสะอาดไว้ข้างทาง แต่ว่าก็ยังมีเศษมีอะไรอยู่ ก็มาม่า เอามาตุนถ้าได้ไปก็จะซื้อมาเนี่ยก็อร่อยนะมาม่าเส้นดำ ซาช่างเมียน นะสปาเกตตีเขาเขียนแต่มันเส้นดำอร่อยดี แล้วก็ปลาร้าได้มา2 ขวด แล้วก็น้ำจิ้มไม่รู้ว่าอร่อยไหม ยี่ห้อน้องพรเดี๋ยวจะชิมอยู่ดูน้ำจิ้มซีฟู้ด เปรี้ยวปาก หมดแล้วอ่ะแค่นี้1,000 กว่าบาทโอ้นี่ไงขี้เหล็ก <laughs> มีขี้เหล็กด้วยค่ะทุกคน โอเคค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันเนาะทุกคนเนาะนี่ทำขนมจีนน้ำยาป่าไว้อุ้ยหิวมากเลยก่อนไปกินแป๊บแป๊บรีบๆนะคะ ก็ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่เป็นห่วงแล้วก็มาทักทายนะเดี๋ยววันจันทร์พายุจะมาอีกรอบหนึ่งนะคะก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะเมื่อคืนหนิงถ่ายให้ดูตอนแบบลมพัดแรงๆนะก็เลยอยากให้พาพอดีได้ออกไปก็เลยพาไปให้ทุกคนไปชมบรรยากาศด้วยนะคะยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ารักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกคนมีความสุขในวันหยุดกับครอบครัวนะคะไว้เจอกับ T Ning ใหม่บ๊ายบายสวัสดีค่ะ